สวัสดีครับวาซั่น ชาแนลครับว่าไปว่าไป วันนี้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการจักสานของ ป้าดวนนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านโนนสวางหมู่2ตำบลโคกชำแระอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทุกวันเวลาว่างเปล่าในการทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ ฝีมือในการจักสานของป้าดวนเนี่ยขึ้นชื่อเลยครับในอำเภอทุ่งศรีอุดม และในหมู่บ้านนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงไม่ว่าจะเป็น น้ำขุนน้ำยืนบุญทลิกนาจะหลวยกันทะลักอย่างนี้ ถ้าผ่านมาเขาก็ มาสั่งป้าดวน ดูป้าดวนทำขมักเขม้นเหลือเกินอันนี้ป้าดวนสานหวดเนี่ยลายอะไรครับป้าดวน
ลายสาม
ป้าดวนว่าสานลายสามวันหนึ่งเนี่ยป้าดวนสานได้กี่ใบครับ
ละหกใบ
วันหนึ่งได้วันละ6ใบ เอา6ตั้งเอา40คูณเข้าไปนั่นคือตัวเงินหน่อๆที่ อยู่บ้านแล้วก็มีรายได้นะครับเป็นหัตถกรรม หวดเวลานึ่งข้าวเหนียวเขาจะใช้หวดอย่างนี้นึ่งครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาของโบราณพ่อแม่เราสอนมา คนอีสานรู้ดีมีกระติบข้าวมีกล่องข้าวนะครับมีกระด้งมีหวดอย่างนี้ อุปกรณ์ของป้าดวนก็จะมีอย่างนี้ครับ นี่
เออ
ตะบันหมาก หมากอย่างนี้ ก็มี โอ้ยมีหมากด้วยมีอุปกรณ์ทุกอย่าง
กินเนี่ยอย่างน้ำเขาก่อนจังสิ
อันนี้ ถ้าท่านใดที่จะสั่งออเดอร์นะฮะออเดอร์
ที่เต้าอันนึง
อย่าลืมเบอร์โทรป้าดวนนะครับ 0963054106 ทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ 0963054106 นะครับโทรมาเลยป้าดวน รับเสมอ วันนี้ ลูกหลานเนี่ยอยากเรียนกับป้าดวนไหมครับเนี่ย
บ่เฮ็ดดอก
เขาไม่ทำ คนรุ่นใหม่ยุคใหม่เขาจะไม่ทำ ถ้าทำอย่างนี้เขาว่าเหนื่อยปวดแข้งปวดขา แต่ถ้าให้ตังค์แล้วโอ้โหเร็วครับชอบเลยนะฮะแต่ให้ทำอย่างนี้ไม่ทำ วันหนึ่งได้วันละ6ใบ ถ้าสานกระด้งได้วันละใบหรือกี่ใบ
ละใบ
กระด้งได้วันละใบ หรือ2ใบ ก็กระด้งนี่ขายใบละกี่บาทป้าดวนครับ150 บาท ถ้าวันหนึ่งทำได้2ก็ได้300 บาท ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือหวดครับอันนี้ใบใหญ่นะใบใหญ่เนี่ย นึ่งข้าวเหนียวอย่างนี้ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และกด คลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้วาชั่นชาแนลว่าไปว่าไปสวัสดีครับ